เฮ้ย มันชื่ออะไรวะอันนี้คือพิทบูปะ เออ อันนี้นี่ดูนี่ดูนี่ อันนี้คืออะไร ถ่ายกับปลั๊กสายตูด เออ นี่ความฮาของ Snapchat ก็จะมีพวกฟิลเตอร์อะไรแบบนี้ออกมานะครับผม เปิดปีใหม่มาไม่ทันไรครับ Samsung ก็เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ยังก่อนครับ ตัวนี้เป็น Samsung Galaxy A Series นะครับ กับ a25 5G แต่ว่ามีการอัปเกรดในเรื่องของสเปคความเร็วแรงนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าตั้งแต่ต้นปีกันเลย สบายดีทุกคนนะครับ พัด droidsans กลับมานะครับกับ Samsung Galaxy A Series รุ่นใหม่ที่เปิดตัวรับปีใหม่นะครับผม ซึ่งอย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเน้นความเรียบง่ายมากขึ้น และก็เป็น One Design นั่นก็คือ Galaxy A Series กับ S Series ก็จะใช้การออกแบบที่คล้ายๆกันนะครับผม แต่พอพูดถึง Samsung Galaxy A แล้วเนี่ย หลายคนก็จะคิดว่าเรื่องของประสิทธิภาพสเปคนั้นมันค่อนข้างจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกว่ารอบนี้กับ Samsung Galaxy a ยี่สิบห้า 5G ครับ ให้สเปคมาระดับที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ากว่าเดิมครับ เพราะว่าแค่ a ยี่สิบห้า 5G ตัวนี้ครับ คุณก็ได้หน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี กันแล้ว แถมยังให้ความสว่างสูงสุดได้ถึง หนึ่งพัน นิต เอาไปใช้งานครับ จะเป็นในห้องหรือออกแดดตอนกลางวันครับ ก็สู้แสงได้สบายๆ อีกอย่างคือเรื่องของสเปคในการใช้งานแล้วก็เล่นเกมนะครับแต่ว่ารอบนี้ Samsung Galaxy a ยี่สิบห้า เนี่ย เริ่มต้นมาด้วยชิป Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ พร้อมกับ RAM Plus อีก แปด และในความจำที่มีเยอะเรียกว่าถ่ายรูปลงเกมลงแอปได้ไม่เต็มง่ายๆครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งถ้าเกิดดูเรื่องของซอฟต์แวร์และการใช้งานครับ ตัวของ Samsung Galaxy a ยี่สิบห้า 5G ครับ แม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นครับ แต่ว่าได้เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุด อย่างที่เห็นครับว่านี่คือ Android สิบสี่ บน Samsung One ยู ไอ หก ครับ เปลี่ยนฟอนต์ดูอ่านง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ สบายตา แล้วก็พวกฟังก์ชันฟีเจอร์ที่หลายๆคนเห็นโหตอนที่ Samsung ปล่อย One ยู ไอ หกจุดศูนย์ ออกมาโหพวก Galaxy S Galaxy C อัปเดตมาแล้วครับ มีหลายฟีเจอร์น่าสนใจ ซึ่งฟีเจอร์เหล่านั้นครับ เราสามารถใช้งานบน Samsung Galaxy a ยี่สิบห้า 5G ได้แล้ว และฟีเจอร์ใหม่ที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานในบ้านเรามากๆนะครับ แล้วก็หลายคนเห็นตอนที่เปิดตัวมาแล้วก็ชอบกัน นั่นก็คือ Auto Blocker อันนี้เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมครับ เอาไว้ช่วยในการบล็อกเบอร์โทรศัพท์ หรือพวก เอส เอ็ม เอส ข้อความต่างๆ ที่จะส่งมาจากมิจฉาชีพนั่นเองครับ ถ้าเกิดมีการโทรการส่งความเข้ามาเนี่ย Auto Blocker ก็เป็นตัวที่คอยสกรีนเอาไว้ก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่าโทรมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าเป็นเบอร์ที่อาจจะมีความเสี่ยง เป็นการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันโทรศัพท์หรือว่าตัว phone นะครับ ที่เราสามารถจะเลือกเปิดฟิลเตอร์ Call ไอ ดี หรือว่า Spam Protection ตรงนี้ได้ครับเพราะจะมีฐานข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ที่มิจฉาชีพมีการใช้นะครับ ซึ่งพอโทรเข้ามาก็จะมีการขึ้นรายชื่อให้ดูครับว่าอาจจะเป็นเบอร์ที่มีการหลอกลวงหรือเป็นเบอร์มิจฉาชีพได้ไม่ควรรับสาย ซึ่งอันนี้ไม่ได้ป้องกันแค่เรื่องของการโทรหรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ Auto Blocker เนี่ยถ้าเราเปิดใช้งานแล้ว เขาช่วยป้องกันตอนที่เรามีการใช้งานอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ก็ไม่ต้องกังวลว่าเสียบแล้วอาจจะโดนพวกแอปพลิเคชันอะไรมาดูดข้อมูล หรือว่าเอาข้อมูลในเครื่องเราไป ส่วนฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มีการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นนะครับ ก่อนหน้านี้เรามักจะเห็นว่ามีใช้งานเฉพาะพวก Galaxy S ไม่ก็ Galaxy C นะครับ แต่ว่าตอนนี้ Galaxy a ยี่สิบห้า ห้า จี ครับ ตัวเริ่มต้นแบบนี้ก็สามารถใช้ฟีเจอร์ในการแชร์หน้าจอนะครับ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ หรือว่าเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ในการควบคุมและใช้งานมือถือได้ด้วย ก็เห็นนะครับว่ามีพวก Link to Windows นะครับผม แล้วก็สามารถจะใช้ Multi Control ในการควบคุมอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ยู ไอ ก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ตาม One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ที่ควรจะเป็น ก็คือมีการจัดวาง Layout ส่วนของฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยๆนะครับ อย่างเช่นปุ่มควบคุม Wi-Fi Bluetooth ก็อยู่ด้านบน ส่วน shortcut อื่นก็จะอยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของความสว่างหน้าจอนั่นเองครับ นี่คือส่วนของตัว Quick Setting หรือว่า Control Panel นะครับ พวกฟีเจอร์เด่นๆนะครับก็อยู่กันครบหมดนะครับ อย่าง Samsung Lab ที่เราสามารถจะเลือกเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ Multi Window กับทุกแอปพลิเคชันได้ ไม่ต้องกังวลว่าแอปไหนไม่รองรับการเปิดใช้งานแบบแบ่งหน้าจอ แค่เข้ามาที่ Samsung Lab ครับก็สามารถจะเปิดแล้วก็ใช้งานแบบแบ่งหน้าจอได้กับทุกแอปพลิเคชัน นั่นรวมถึงส่วนของ Pop Up View ด้วยนะครับผมถ้าเกิดต้องการจะปรับขนาดแอปพลิเคชันตัวไหนที่เปิดมาแล้วก็ใช้งานเป็นหน้าต่างเล็กๆเนี่ยก็สามารถจะเลือกใช้งานได้ทั้งหมดเลยด้วย พอเข้ามาที่แกลเลอรี่แล้วนะครับผมถ้าจะพูดถึงอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆคนชอบกันก็คือการตัดปะ Copy and Paste นะครับหรือว่าการแยก Object ที่เป็น foreground ออกมา หรือการเลือก Object ด้านหน้าแยกออกมาครับที่เรียกกันว่า die cut นะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับก็สามารถยกเจ้าผีเสื้อนะครับ die cut มาไปวางแปะไว้ที่อื่นกันได้ครับหรือถ้าเกิดเป็นภาพคนเป็นภาพ Object เป็นภาพตึกก็ทำได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ แยกออกมาได้เลย จะ save Copy หรือว่า Copy ไปไว้ที่อื่นก็ได้ แล้วก็ยังมี Edge Panel ให้ใช้งานนะครับเผื่อใครต้องการจะเปิดแอปพลิเคชันด่วนๆ หรือว่ามีการเซตเอาการแบ่งหน้าจอไว้แล้วนะครับ ก็สามารถจะเซฟเก็บไว้ที่ Edge Panel ได้ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะปรับแต่งเลือกแอปใหม่ๆเข้ามาวางแทนที่แอปเดิมก็ได้หรือจะเข้าไปที่การตั้งค่าของ Edge Panel นะครับผมอันนี้ก็เพื่อจะเรียกเปลี่ยนเป็นพวก shortcut สำหรับการใช้งานพวก Smart Select นะครับ Tools การใช้เครื่องมือต่างๆ ก็สามารถจะทำให้ตัว Edge Panel นั้น สามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับนี่ผมลองเปิดไว้ มีเปิด Weather Tools นะครับอลองเซฟ เรียบร้อยแล้ว พอลากมาสามารถจะเลือกปัดสลับเปลี่ยนโหมดในการใช้งานได้ครับแบบนี้ อย่างที่เห็นตอนที่เราใช้งานให้ดูนะครับผมว่าเรื่องของความลื่นไหลทั้งตัวของ ยู ไอ นะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ การเปิดสลับโหมดต่างๆนะครับทำงานได้smooth มากๆนะครับผม อันนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากส่วนของหน้าจอที่อัปเกรดขึ้นมาครับเป็น Full เอช ดี Super AMOLED ครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับสูงสุด รวมถึงความสว่างหน้าจอ หนึ่งพัน nit ซึ่งอัปเกรดจากตัวก่อน a25 นะครับ ความสว่างตอนนั้นคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก nit เท่านั้นเอง อันนี้คือดีกว่าแทบจะ สอง เท่า โดยยังมีเทคโนโลยีของ Vision Booster นะครับ เวลาถือออกไปกลางแดดแล้วเนี่ย ปกติจอที่มันเร่งสว่างมากๆ สีมันจะตก สีมันจะ drop ลงไปใช่ไหมครับ แต่ว่า Vision Booster ทำให้สียังสดเหมือนเดิม เห็นเรื่องของ ยู ไอ Function Feature ไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ดูเรื่องของการเล่นเกมเลยว่า Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ย เอาจริงแล้วเล่นเกมเนี่ย เอาอยู่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเป็น อาร์ โอ วี เนี่ยจากผมลอง test มานะครับผมเปิด หกสิบ เฟรม กราฟิกนี่เกือบสูงสุดนะครับผม โดยในการเล่นปกติครับผมตั้งค่าเรื่องของ frame rate สูงเอาไว้ แล้วก็กราฟิกนี่เกือบสูงสุดครับ ตามที่ตัวเกมเปิดให้ตั้งค่าได้ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยได้ frame rate ที่ทะลุ หกสิบ ครับ มันวิ่งขึ้นมาเป็น หกสิบสาม หกสิบสี่ เฟรมได้เลย เพราะฉะนั้นครับสำหรับ อาร์ โอ วี อันนี้คือเล่นได้สบายๆอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะบันทึกหน้าจออัดไปพร้อมกันด้วย อันนี้จะมีเรื่องของ frame rate ตกลงมาเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆครับ เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ เฟรม คือแทบจะไม่หายไปเลยก็ว่าได้ ส่วน พับ จี นะครับ อันนี้ลองเข้าไปตั้งค่าดูแล้วว่าเฮ้ยสามารถจะเลือกเปิด frame rate ระดับไหนได้บ้างนะครับผมมี Ultra ให้เลือกไหม ก็ปรากฏว่านะครับแม้ว่าจะปรับกราฟิกเป็น smooth สุดๆนะครับก็ไม่ได้มี frame rate ระดับ Ultra มาให้เลือกนะครับ แต่เรื่องของความลื่นไหลและการควบคุมนะครับ อันนี้ก็เอาอยู่ แต่ก็เราสามารถจะเลือกปรับที่กราฟิก เอช ดี และปรับ frame rate ที่มันสูงขึ้นกว่าปกติได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจากที่ลองเล่นมานะครับ และบันทึกหน้าจอไปพร้อมกันด้วยเนี่ย ข้อดีอย่างของ Samsung ก็คือระหว่างที่บันทึกหน้าจอเกมอ่ะ เราสามารถจะเลือก pause หยุดเป็นบางจังหวะได้ คือสามารถบันทึกในเกมเดียวกันอ่ะ เป็นคลิปเดียวจบได้ ไม่ต้องแยกเป็นหลายๆคลิปนะครับ ไม่ใช่ว่ากดบันทึกแล้วก็ต้องเข้ามากดบันทึกใหม่นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการบันทึกเกมบนหน้าจอของ Samsung ซึ่งในเกมนี้นะครับเข้าไปก็ดูเหมือนจะมีบอทบ้างเล็กน้อย แต่ก็มีคนอยู่ด้วยแน่ๆ เพราะว่าบางจังหวะก็คือโดนยิงแบบรัวๆเลยนะครับ แต่ก็เหมือนกับว่าพอเราไม่ได้เข้าไปเล่นนานๆแล้วอ่ะ มันก็จะปล่อยบอทเข้ามาเยอะหน่อยกับคนที่แบบว่าเพิ่งจะกลับเข้ามาจอยเกมกัน ทำให้ผมนะครับเกือบจะได้กินไก่ <laughs> ที่ขนาดเขามาเป็นบอทเป็นอะไรบ้างยังเกือบได้กินไก่นะครับ คือวิ่งไปสุดท้ายโดนวงบีบตายซะอย่างนั้น โอ้เป็นที่สองเลย แต่ถ้ามาถึงเกมปราบเซียนอย่าง Genshin Impact ครับ อันนี้คงต้องขอไว้นิดนึงครับว่าถ้าเกิดอยากจะเล่น frame rate ลื่นๆหน่อย ก็ต้องปรับกราฟิกลงมาไปที่ระดับ low นะครับ เพื่อให้การเคลื่อนไหวแล้วก็ action ในเกมเนี่ยมันดูลื่นไหลและไม่กระตุกนั่นเองครับ ส่วนกล้องหลัง สาม ตัวของ Samsung Galaxy a25 ห้า จี นะครับ อันนี้ตัวกล้องหลักอัปเกรดขึ้นมาเป็นเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ซึ่งตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์มีการอัปเกรดครับในเรื่องของการกันสั่นให้มันนิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็มีองศาในการคุมเรื่องของ Stabilizer ที่กว้างกว่าเดิม ทำให้ตอนที่เราเดินถ่ายคลิปเดินถ่าย vlog เนี่ย ภาพก็จะดูนิ่งดู smooth กว่า ส่วนกล้องที่ สอง เป็น Ultra Wide ครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ครับ เก็บภาพได้กว้างขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และกล้องตัวที่ สาม นะครับ เป็นกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ พูดถึงกล้อง macro เอาจริงแล้วที่ระยะเนี้ยมันก็อาจจะใช้ยากนิดนึงครับ คือมันต้องเข้าไปใกล้มากๆถึงจะถ่ายได้ครับ สุดท้ายแล้วหลายครั้งผมเลือกใช้ตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนี่แหละ แล้วก็ไปใช้เป็นซูม สอง เท่า close up เข้าไปเนี่ยบางครั้งถ่ายออกมามีความคมและก็รายละเอียดที่ดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะตัวเซ็นเซอร์หลักครับมีคุณภาพสูงกว่านั่นเองนะครับอย่างภาพผีเสื้อนี้ผมก็ไม่เลือกใช้เลนส์ macro ถ่ายนะครับ ก็เลือกใช้ตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนี่แหละในการที่จะซูม สอง เท่าเข้าไป แล้วก็ถ่ายภาพเป็นช็อตนี้ออกมาครับ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับผมตัวนี้ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับผมรูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ต้องบอกว่าทั้งเรื่องของพิกเซลแล้วการเก็บแสงนั้นดีกว่าตัวเดิมนะครับที่ความละเอียดแค่ แปด ล้านเท่านั้นเอง ซึ่งในรอบนี้นะครับอย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่า Samsung อัปเกรดตัวของ One ยู ไอ ให้กับ Galaxy A Series แล้วนะครับผมเปิดมาเป็น One ยู ไอ หก เลย เพราะฉะนั้นตัวของซอฟต์แวร์กล้องเนี่ยก็ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับแล้วก็หน้าตาแบบตัวแพงๆ อย่างพวก Galaxy S มาแทบทั้งหมดนะครับผมนี่ถ้าเกิดเราเลือก ultra wide แบบนี้นะครับเห็นไหม คือ ยู ไอ ในการปรับนะครับผมตำแหน่งของพวกกล้องต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็เรียงไว้ด้านบนครับ ปรับสัดส่วนภาพได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วการเลือกโหมดฟิลเตอร์ต่างๆ ก็สามารถทำได้จากแถบด้านบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ของการถ่ายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด photo หรือโหมด fun นะครับที่มีการเอาดึงฟิลเตอร์ที่อัปเดตใหม่ๆของทาง Snapchat มาให้เราสามารถถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพนิ่งได้ เฮ้ย มันชื่ออะไรวะอันนี้คือพิทบูปะ เออ อันนี้นี่นี่ดูนี่ดูนี่ อันนี้คืออะไร ถ่ายกับปลั๊กสายตูด เออ นี่ความฮาของ Snapchat ก็จะมีพวกฟิลเตอร์อะไรแบบนี้ออกมานะครับผม Single Take เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่มีการใช้ เอ ไอ มาช่วยประมวลผลนะครับในการใช้งานกล้อง ก็คือตอนที่เรากด Single Take ไปเนี่ย มันจะเก็บทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ เราสามารถจะเดินถ่ายครับแพนไปมาก็ได้ เสร็จแล้วก็จะมีการประมวลผลออกมาเป็นภาพหรือว่าเป็นวิดีโอครับหลาย ๆ รูปแบบใส่ฟิลเตอร์บ้างทำบูมเมอแรงบ้าง เพื่อให้สามารถแชร์ต่อได้ และก็ยังเป็นตัวช่วยในการเก็บ moment นะครับที่ไม่ได้มีแค่ตอนเรากดชัตเตอร์มี before and after ด้วย ส่วนในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้กล้องหลังสูงสุดก็คือเป็น โฟร์ เค ยู เอช ดี นะครับ สามสิบ เฟรม และก็ตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ ก่อนจบเรื่องกล้องครับ เดี๋ยวมาแถมเรื่องของตัวแกลเลอรี่นิดนึงละกัน คือฟีเจอร์ใน One ยู ไอ ครับทำให้เราสามารถจะปรับแต่งภาพถ่ายได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่คุณถ่ายมาแล้วมีคนอื่น มีของอย่างอื่นวางอยู่รกๆในเฟรม ก็สามารถใช้ Object Eraser ลบทิ้งไปได้นะครับผม รวมถึงภาพถ่ายเก่าๆ หรือภาพที่ถ่ายมาแล้วมันดูเบลอนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ตัว Photo Remaster นะครับ ในการเอา เอ ไอ มาช่วยในการ generate ภาพให้มันดูคมชัดขึ้นกว่าเดิมได้ แต่นี่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าภาพจะเบลอสุดเลย เอามาใช้แล้วมันจะเป็นคมชัดแจ๋วนะครับ คือมันแค่ดึงมาได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งในโหมดนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับใครที่แบบต้องการใช้ถ่ายเอกสารถ่ายพวกไฟล์ต่างๆครับ บางทีเอามือถือยกขึ้นมา แล้วมีเงาบังใช่ไหม อันนี้ก็ใช้ตัว Object Eraser ลบเงาทิ้งได้ ได้เห็นฟีเจอร์และความสามารถของ Samsung Galaxy a25 ห้าG ไปแล้วนะครับ รวมถึงกล้องถ่ายภาพ และก็เรื่องของตัวชิปเซต การเล่นเกม Multitasking ได้สบายๆครับ ตัวเครื่องนะครับก็ปรับดีไซน์มาเป็นขอบเหลี่ยมนะครับก็เป็น flat panel ด้านข้างนะครับทำให้เวลาจับถือเนี่ย feeling ก็จะดูคลาสสิก ดูเหมือนกับสมาร์ทโฟนพรีเมียมในยุคนี้มากขึ้น แล้วก็บริเวณด้านบนไมโครโฟนตัวที่ สองสำหรับการใช้ในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ เช่นเดียวกับด้านล่างของตัวเครื่องครับ ก็มีอยู่อีกหนึ่งจุดคือไมโครโฟนตัวหลักนั่นเอง ส่วนทางปุ่ม power ครับไม่ได้แอบสงสัยเหมือนกันว่าทำไม Samsung ต้องเหมือนกับยกแถบตัวนี้ขึ้นมาด้วย เพราะว่านี่เป็น Island Key นะครับ ให้ฝั่งที่มีปุ่มเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเฟรมตัวเครื่องเล็กน้อย นั่งคุยกับทีมงานอยู่นะครับผมว่าเอ๊ะเขาเอาไว้ทำไมอ่ะให้แบบจับแล้วรู้ว่าอยู่ฝั่งไหนหรือเปล่า แต่เอาจริงถ้าเกิดมีแค่ปุ่มก็รู้อยู่แล้วไหม ซึ่งตัวปุ่ม power นะครับ อันนี้ก็เป็นสแกนนิ้วมือในตัวนะครับ และถัดขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงครับ ส่วนของลำโพงครับ ตัวนี้เป็น Stereo Speaker นะครับผมก็คือจะมีที่อยู่บริเวณด้านล่าง แล้วก็ส่วนของ Earpiece ที่เราใช้ฟังหรือว่าใช้โทรศัพท์นั่นเอง อย่างที่เห็นครับจะมีช่องหูฟังแจ็ค สามจุดห้า นะครับให้ใช้งานกันอยู่ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้ก็รับการชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ครับกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์โดยที่ตัวเครื่องฝาหลังก็จะมีการออกแบบนะครับ ให้มีดีไซน์ลวดลายเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ดูมีลูกเล่นนะครับ ดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งตัวพื้นผิวนะครับ เอาจริงแล้วมันก็แอบ glossy คือเป็นเงาประมาณนึงเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนกับมีการเคลือบสารสักอย่างมาหรือเปล่าทำให้มันไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือตกค้าง หรือแม้ถ้าเกิดว่ามีก็สามารถเช็ดออกได้ง่ายครับ Samsung Galaxy a25 ห้าG นะครับ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ชอบสีไหน ชอบสีฟ้าหรือว่าสีดำ โดยจะมีวางขายนะครับ ตาม Samsung Store นะครับ ร้านค้าทั่วๆไป แล้วก็ร้านค้าออนไลน์รวมถึง Samsung Online Store ด้วย ใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเจ้ารุ่นนี้เพิ่มนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ผมพันแล้วก็ droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้นะครับ สวัสดีครับ